สวัสดีทุกคนนะคะ พบกับข่าวใส่ขวดและน้อยอีกเช่นเคยค่ะ สำหรับในคลิปนี้นายก็นำข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท ซึ่งวันนี้มีข้อมูลความคืบหน้าเกี่ยวกับการดำเนินงานเกี่ยวกับเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท จากทางพรรคเพื่อไทยมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบนะคะ ซึ่งเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทนั้นทางพรรคเพื่อไทยยืนยันแล้วนะคะว่าจะมีการแจกให้แน่นอนสำหรับใครก็ตามที่มีอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ก็สามารถรับเงินนี้ได้เลยโดยไม่ต้องมีการลงทะเบียนเนื่องจากว่ามีเลขบัตรประชาชนอยู่แล้วนะคะ โดยเงินตรงนี้เนี่ยคาดว่าจะโอนได้ในช่วงไตรมาสแรกของปี หกเจ็ด นั่นเอง และสำหรับคลิปนี้เราก็นำข่าวสารมาจากไทยโพสต์นะคะ โดยทางทีมนโยบายของพรรคเพื่อไทย นายกิตติลิ่มสกุลรักษาการรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยนะคะ ตรงนี้ก็ได้มีการออกมาแจ้งเกี่ยวกับเรื่องของนโยบายดิจิทัลวอลเล็ตโดยระบุว่าเงินที่จะให้ หนึ่งหมื่น บาทนั้นอาจจะไม่ได้ให้ทีเดียวเลยนะคะ นั่นก็คือใน หนึ่งหมื่น บาทต่อคนคาดว่าอาจจะให้เป็นงวดงวดอาจจะเป็น สองถึงสาม งวดนะคะ ตรงนี้ก็คือรอดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะ สอง หรือ สาม งวด แต่ว่าที่แน่ๆนะคะ ก็คือท่านจะรอในจังหวะดีๆ อาจจะเป็นในช่วงเทศกาลสงกรานต์ หรือว่าก่อนสงกรานต์ก็อาจจะให้ก่อน หนึ่ง งวด เช่นอาจจะให้ สองพันห้าร้อย บาทก่อน แล้วก็จะให้เพิ่มเติมอีก สองพันห้าร้อย บาทก่อน พอถึงช่วงสงกรานต์ก็อาจจะให้อีก ห้าพัน เลยก็จะครบ หนึ่งหมื่น บาทนะคะ ซึ่งตรงนี้เนี่ยก็ต้องรอดูอีกครั้งหนึ่งว่าจะสามารถจ่ายให้พี่น้องประชาชนได้ในช่วงไหน แต่ที่แน่ๆจะอยู่ในช่วงเดือนมกราคมถึงพฤษภาคม สองห้าหกเจ็ด แน่นอนนะคะ แต่ว่าท่านก็มองแล้วว่ามกราคมอาจจะไม่ทันในรอบแรกก็คาดว่าน่าจะอยู่ในช่วงกุมภาพันธ์หรือว่ามีนาคม แต่ที่แน่ๆสงกรานต์ได้แน่นอนแล้วก็จะได้เยอะด้วยนะคะ ซึ่งตรงนี้ก็เป็นข่าวสารเกี่ยวกับเรื่องของการแจกเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทตรงนี้มาแจ้งให้กับทุกคนได้รับทราบนะคะ ซึ่งสำหรับผู้ที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงินดิจิตอลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาทตรงนี้ก็คือคนไทยทุกคนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไปแล้วก็จะได้รับเงินนี้โดยจะต้องใช้ภายใน หก เดือนในรัศมี สี่ กิโลเมตร โดยใช้ที่ภูมิลำเนาของเรานะคะ ถ้าหากอยู่ในพื้นที่ห่างไกลก็อาจจะมีการอนุโลมว่าให้ใช้ได้ไกลกว่านั้น แต่ หนึ่งหมื่น บาทนี้แน่นอนแล้วนะคะว่าจะไม่ได้ได้ทีเดียว หนึ่งหมื่น บาท แต่จะเป็นการแบ่งจ่ายแล้วก็ทยอยให้เป็นงวดๆนะคะ โดยคาดว่าน่าจะเข้าให้ในช่วงกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคม สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ และถ้าหากว่าเราได้รับเงินดิจิตอลวอลเล็ตแล้วก็แน่นอนว่าเงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ ก็คงจะสิ้นสุดลง ซึ่งคนที่ได้สิทธิ์ในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะคะ จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยมีเพียงแค่ สิบ ล้านคน แต่ถ้าเป็นเงินดิจิตอลวอลเล็ตตรงนี้ก็จะได้รับกันมากขึ้นกว่าเดิม เพราะว่าคนที่ได้รับจะต้องมีอายุ สิบหก ปีบริบูรณ์ขึ้นไป ณ วันที่เขาเริ่มแจกเงินดิจิตอลนั่นเองนะคะ ตรงนี้ก็เป็นข่าวสารอีกข่าวหนึ่งที่จะต้องนำมาแจ้งให้กับทุกท่านก็คือทางท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังคนใหม่นายจุลพันธ์อมรวิวัฒน์นะคะ ก็ได้มีการให้สัมภาษณ์ทางมติชนทีวีเกี่ยวกับเรื่องของการให้สิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ ซึ่งทางพรรคเพื่อไทยก็คาดว่าจะหยุดให้เงินในบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ เนื่องจากว่านโยบายของพรรคเนี่ยจะเป็นในเรื่องของเงินดิจิตอลวอลเล็ตนะคะ ซึ่งไม่สามารถที่จะให้ทั้งสองทางได้เนื่องจากว่าก็ในเรื่องของงบประมาณของอะไรด้วย แล้วก็ความตั้งใจของพรรคเพื่อไทยก็คือนโยบายที่หาเสียงไว้ก็จะเป็นนโยบายดิจิตอลวอลเล็ตเพราะฉะนั้นเขาก็มีการพูดคุยกันกับพรรคร่วมรัฐบาลเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งทุกคนก็เห็นด้วยว่าจะต้องยกเลิกบัตรสวัสดิการแห่งรัฐแล้วก็มาใช้เงินดิจิตอลวอลเล็ตส่วนบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนั้นจะถูกยกเลิกในเดือนไหน ตรงนี้เดี๋ยวเราก็คงต้องมาติดตามนะคะ แต่ว่าในเดือนกันยายนยังไงแล้วยังสามารถใช้ได้อยู่นะคะ ส่วนเดือนตุลาคมยังใช้ได้อยู่ไหม เดี๋ยวทางเราก็จะรีบติดตามนำมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ แต่เมื่อมีเงินดิจิตอลวอลเล็ตโอนเข้าให้เราแล้ว ยังไงแล้วบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็น่าจะยุติลงนั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้ก็นำข่าวสารมาแจ้งให้กับทุกท่านได้รับทราบ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดข่าวสารใหม่ๆก่อนใครที่นี่ค่ะ